พลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์แม่ทัพภาคที่ 3 ให้การต้อนรับคุณณัฐพงษ์วัฒนเจริญ รักษาการผู้จัดการอาวุโส ฝ่ายปฏิบัติการผลิต โครงการ S1 บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนและคณะ เพื่อมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับกองทัพภาคที่ 3 จำนวน 3,000 ผืนนำไปมอบให้กับพี่น้องประชาชน ที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่ 3 ซึ่งในห้วงนี้นับเป็นห้วงเวลาสำคัญยิ่งในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือ เนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่ของกองทัพภาคที่ 3 เป็นพื้นที่ราบสูง และมีความหลากหลายทางภูมิประเทศ ซึ่งในห้วงนี้ได้เข้าสู่ฤดูหนาว พี่น้องประชาชนในพื้นที่ห่างไกลยังขาดแคลนเครื่องกันหนาวอีกเป็นจำนวนมาก ทางกองทัพภาคที่ 3 จะได้นำผ้าห่มกันหนาวที่ได้รับมอบนี้ ไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่ 3 เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนต่อไปค่ะ